สวัสดีเจ้า วันนี้พ่อกับแม่จะมาทำหมูส้มหรือจิ้นส้มไว้ทานเองที่บ้านเนาะ วัตถุดิบของเฮาก็จะมีหมูเนื้อแดงกั๋นนะเจ้า แล้วก็หนังหมูเนาะ วัตถุดิบหลักของเฮานะเจ้า เอาหมูมาหั่นมาซอย แล้วก็เอาเส้นเอ็นอะหยังเปิ้นออกหมดเลยนะเจ้า เอาแต่เนื้อล้วนๆ นะเจ้า มาหั่นมาซอยเป๋นชิ้นเป๋นชิ้นก่อนเนาะ วิธีทำง่ายๆ นะเจ้า อันนี้ละเอียดทุกขั้นตอนเลยเนาะ คลิปอาจจะยาวสักหน้อยบ่เป๋นหยังเนาะ อ้าว แล้วก็มาลาบนะเจ้า ลาบจะละเอียดเลยเนาะ ลาบมอกๆ เลยนะ จิ้นส้มนี่ต้องลาบแบบละเอียดนะเจ้า ถ้าปั่นนี่จะบ่ละเอียดพอนะเจ้า เพราะว่ามันจะมีเส้นเอ็นเนาะ มันบ่ได้เอาออก แต่เฮาลาบเองนี่เฮาจะฮู้ว่าอันใดเป๋นเอ็น อันใดเป๋นหนังหมู หรือเนื้อหมูติดมันเนี่ย เฮาก็จะเอาออกนะเจ้า เอาแต่เนื้อเพียวๆ อันนี้ก็ลาบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า อ้าว ในส่วนของแม่ก็เอาหนังหมูมาต้มนะเจ้า หนังหมูนี่เฮาจะต้มจ๋นสุกก่อนนะเจ้า เดี๋ยวเฮาก็ตักออกใส่ภาชนะพักให้เย็นเนาะ แล้วก็ไปหั่นไปซอยนะเจ้า นี่เอามันออกไปหมดเลยนะเจ้า มันหมูออกไปหมดแล้วก็เหลือแต่หนังหมูเนาะ ก็มาหั่นมาซอยเป๋นชิ้นเล็กๆ นะเจ้า บางๆ เนาะ เฮาสังเกตหมูส้มเฮาเนาะ ส่วนใหญ่จะมีหนังนะ หรือจะเอาแต่หนังนะไปทำเป๋นแหนมหนังหมูส้มก็ได้นะเจ้า วิธีทำคล้ายกั๋นเนาะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะเจ้า ในส่วนของหนังหมูนะ วัตถุดิบหมูส้มก็จะมีกระเทียมนะเจ้า ข้าวเหนียวแช่น้ำเนาะ แล้วก็หนังหมูตี้เฮาสันเฮาซอยนะเจ้า แล้วก็ดินประสิว อันนี้ใจ๊น้อยเดียวนะเจ้า แล้วก็เกลือนะเจ้า อันนี้ใจ๊เกลือเม็ดนะเจ้า มันจะมีความเค็มกว่าเกลือป่นนะเจ้า อันนี้เป๋นสูตรของแม่เนาะ ไปดูวิธีทำเลยนะเจ้า เอากระเทียมใส่ครกลงไปเนาะ ตามด้วยเกลือนะเจ้า อันนี้ใจ๊เกลือเม็ดนะเจ้า แล้วก็จะโขลกหื้อละเอียดเลยเนาะ โขลกกระเทียมกับเกลือหื้อละเอียดนะเจ้า โขลกจะละเอียดเลยเนาะ ละเอียดดีแล้ว เดี๋ยวไปดูพ่อผสมนะเจ้า วัตถุดิบของเฮา หมูเฮาหั่น เฮาสับเรียบร้อยแล้วนะเจ้า แล้วก็กระเทียมกับเกลือโขลกละเอียดนะเจ้า เอามาดูพ่อผสมนะเจ้า ก็เอากระเทียมกับเกลือตี้เฮาโขลกตะกี้ใส่ลงไปนะเจ้า ต้องต๋ำหื้อแล้วเลยเน่อ แล้วก็ตามด้วยข้าวเหนียวตี้เฮาเอาแช่น้ำก่อนนะเจ้า ถ้าใจ๊เป๋นก้อนมันก็จะเป๋นก้อนเนาะ เอาจุบน้ำหื้อหน้อยเนาะ บ่ใจ๊ข้าวสวยนะเจ้า ถ้าใช้ข้าวสวยแล้วมันจะทำให้แฉะนะเจ้า มันบ่น่ากิ๋นนะเจ้า แต่ถ้าข้าวเหนียวนี่มันจะบ่เป๋นยาง ถ้าใจ๊ข้าวเจ้าหรือข้าวสวยเฮาเนี่ย ใช้ได้เหมือนกั๋นนะเจ้า แต่มันจะเป๋นยาง เวลาเฮาจะเอาหมูส้มไปแก๋งใส่ผักปัง ไปจ่อใส่ผักกูดน่ะ มันเป๋นยางแล้วมันจะฟูฟ่องนะ แต่ถ้าใช้ข้าวเหนียวไม่เป็นนะเจ้า อันนี้คือเคล็ดลับนะเจ้า เฮาก็มาคั้นจ๋นละเอียดเลยนะเจ้า คั้นจ๋นเป๋นเนื้อเดียวกั๋นเนาะ วิธีคั้นก็ง่ายๆ นะ ใส่ถุงมือ ใส่ถุงยางขยำขยำเนาะ ถ้าเจอไหนเป๋นชิ้นเป๋นเส้นเอ็น เฮาก็จะเอาออกนะเจ้า บ่หื้อเป๋นเหนียวนะเจ้า บ่หื้อติดเนาะ ถ้าเฮาลาบเองถ้าจะฮู้นะเจ้า อ้าว แล้วก็ใส่หนังลงไป เอาไปคั้นแหมรอบ วิธีคั้นนี่ก็ใจ๊เวลาเมินนะเจ้า ประมาณ 15 นาทีนะเจ้า เป๋นอย่างน้อยเนาะ ผสมผสมเข้ากั๋น แล้วก็หนังหมูแบบเนียนเป๋นเนื้อเดียวกั๋นนะเจ้า แล้วก็เอาหนังหมูใส่ลงไปแหมเนาะ คลุกเคล้าแบบคั้นหื้อมันแหลวแตวไปตวยกั๋นนะเจ้า แต่หนังหมูมันจะบ่แหลวนะเจ้า มันก็จะเป๋นชิ้น มันจะเข้าเนื้อ เข้าน้ำ เข้ากระเทียม เข้าเกลือ เข้ากับข้าวเหนียวเนาะ มันจะทำให้หมูส้มไม่บูด ไม่เน่า ไม่เสียนะคะ ถ้าเครื่องถึงนะเจ้า อันนี้ในส่วนของหมูส้มเฮาก็เรียบร้อยแล้วนะเจ้า แล้วพักเนาะ เอาฝาหยังปิดนะ พักไว้ 1 คืนนะเจ้า อันนี้ 1 คืนผ่านไปนะเจ้า ก็เอาหมูส้มมาห่อนะเจ้า วิธีห่อก็ง่ายๆ นะเจ้า อ้าว มาดูนะเจ้า ละเอียดทุกขั้นตอนเนาะ เอาหมูมาใส่ถุงพลาสติกนะเจ้า ใส่ลงไปเลย ถ้าใผชอบห่อใหญ่ก็เอาห่อใหญ่ ใผชอบห่อน้อยก็เอาห่อน้อยเนาะ เอาพริกใส่ลงไป จะใส่พริกชี้ฟ้า พริกขี้หนูก็แล้วแต่ใผมักใผชอบนะเจ้า อันนี้วิธีห่อก่อนนะเจ้า อันนี้ห่อพลาสติกนะเจ้า วิธีห่อแบบกั๋นหื้อมันแน่นๆ นะเจ้า มัด ใส่ถุงหื้อมันแน่นๆ นะเจ้า ดูอีกรอบนึ่งนะเจ้า ตักใส่ถุงไปนะเจ้า ถ้าเฮาบ่ใส่ถุงพลาสติก น้ำแหนมมันจะออกนะเจ้า ถ้าต๋องเฮาแตกมันก็จะซึมออกนะเจ้า มันก็เป๋นวิธีก๋านตี้แบบถนอมอาหารแหมอย่างนึ่งนะเจ้า เอาใส่ถุงลงไป พอดีแล้วกั๋น เดี๋ยวเฮาก็จะมาพับปากถุงเนาะ เอาพริกขี้หนูใส่เข้าไป เม็ดสักสองเม็ด อันนี้พริกขี้หนูสวนนะเจ้า พริกกะเหรี่ยง ยังเผ็ดเลยล่ะเจ้า วิธีห่อง่ายๆ ดูแม่เลยนะเจ้า เติมหมูลงไปอีกนิดนะเจ้า ถ้าห่อใหญ่มันก็ หนึ่งห่อก็ได้หนึ่งมื้อนะเจ้า <laughs> ถ้าห่อน้อยก็ต้องแกะหลายห่อนะเจ้า ถ้าทำขายก็ต้องห่อน้อยๆ เนาะ มาถึงขั้นตอนห่อใบตองนะเจ้า วางแหนมลงไป แล้วก็กลิ้ง กลิ้ง กลิ้งนะเจ้า กลิ้งให้สุดใบตองนะเจ้า แล้วก็กลิ้งบ่ต้องสุดใบตองเนาะ พับซ้าย พับขวา แอดมินก็เริ่มมั่วแล้ว ดูตามแม่ไปเลยนะเจ้า พับเนาะเจ้า จัดระเบียบใบตองนะเนาะ แล้วก็กิ๊ก กิ๊ก กิ๊กหื้อสุดใบตอง แล้วก็หนังยางรัดนะเจ้า จัดระเบียบใบตองให้เพื่อความสวยงามนะเจ้า เอาห่อใบตองข้างนอกแหมกำ หื้อเปิ้นฮ้องว่าหยังก็ กันลมผิว ไม่ให้ลมเข้าอีกทีหนึ่งนะเจ้า แหนมจะไม่เน่าไม่เสียนะเจ้า เก็บได้ไปหลายเดือนเลยนะเจ้า ถ้าใผบ่ชอบเปรี้ยวก็เอาไว้ 2-3 คืนแล้วก็ใส่ตู้เย็นเลยนะเจ้า แต่ถ้าไว้ข้างนอกแหนมมันก็จะเปรี้ยวไปเรื่อยๆ นะเจ้า มาดูวิธีห่อใบตองอีกรอบหนึ่งนะเจ้า นะ ดูจบคลิปก็ไปทำเองได้เลยนะเจ้า ขั้นตอนบ่ยุ่งยากเนาะ ทำแหนมกิ๋นเองที่บ้านนะเจ้า ไม่บูดไม่เน่าไม่เสียนะเจ้า เก็บไว้ได้หลายเดือนเลยเนาะ ส่วนผสมก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายนะเจ้า อ้าว พับซ้ายพับขวานะเจ้า จัดระเบียบใบตอง แล้วก็กิ้งให้สุดใบตองนะเจ้า เอามาพับให้สวยงามเนาะ เก็บปลายตองนะเจ้า วิธีห่อก็บ่ยากเต้าใดนะเจ้า <laughs> ถ้าห่อบ่จ้างตองก็แตกเนาะ แล้วก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เอาหนังยางมัดนะเจ้า จะใจ๊ตอกก็ได้เนาะ แล้วจะใจ๊หนังยางก็ได้ แล้วแต่วัตถุดิบที่มีนะเจ้า อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว แหนมหมูนะเจ้า หน้าต๋าก็จะเป๋นจาอี้เนาะ เฮาจะทิ้งไว้ประมาณสัก 2 คืนนะเจ้า แหนมก็จะเปรี้ยวเนาะ 3 วันผ่านไปนะคะ แกะเลย
โอ้ ได้กิ๋นแล้ว
อันนี้วันที่ 3 นะคะ เราหมักไว้ ไม่ใช่เราหมักไว้ เราห่อไว้ 3 วันนะคะ ให้มันเปรี้ยว ไปดูเนื้อ ชิมดู อร่อยก่อ
อร่อย อร่อย อร่อย
อร่อย
จับ เกลือจับอย่างดีขนาด
หมูส้มนะ ทำเองนะคะ ไม่บูด ไม่เน่า ไม่เสียนะ เก็บไว้ได้เป็นเดือนๆ เลยนะคะ ถ้าเราไม่อยากให้มันเปรี้ยว เราก็ใส่ในตู้เย็นนะคะ เพื่อนๆ ไว้ 3 คืนนะคะ เนี่ยแหละหมูส้มนะคะ นี่ อันนี้ทั้งหมดของเรา